Good morning เช้าวันที่ 17 ของภารกิจเรานะคะ ยังไม่ทันไรเลยทุกคนดู <laughs> หน้าเริ่มบวม อาจจะกินโซเดียมเยอะไปหน่อยนะ นั่นแหละเมื่อวานด้วยนะ ข้าวเช้า ที่มันแบบผักอบอะแอบเค็มอยู่นะ แล้วก็ไปกินข้าวแบบในร้านอาหารนี้ใช่ปะซึ่งส่วนใหญ่เขาก็จะ ใช้ผงชูรสอะไรอย่างเงี้ย หรือว่า แบบปรุงรสเยอะๆอะแบบกินแกงส้มต้มยำอะไรเงี้ยมันก็แบบ มีการปรุงรสเยอะอะไรเงี้ยจะมีน้ำปลา มีเกลืออะไรค่อนข้างมากอะไรเงี้ยนะคะแบบเซนซิทีฟอะคือบวมง่ายเงี้ยหน้าก็ เริ่มมาแล้วนะ ไม่เป็นไร ก็เรามาเที่ยวอะเนาะ ตอนแรกกะว่าวันนี้จะตื่นมา cardio แต่เช้า แต่ว่าก็เพลียเมื่อวานนี้คือแบบ ตากแดดหนักหน่วงมาก ตั้งแต่แบบกี่โมงไม่รู้แบบหลายชั่วโมงมากอะไรเงี้ย แล้วก็เหนื่อยเพลียๆอะไรเงี้ยนะคะ ก็ ตื่นอะแต่ว่ามันไม่รอดอะ ไม่ไหว <laughs> ก็ถือว่าเดี๋ยวพักผ่อนก่อนแล้วกัน แล้วก็วันนี้เดี๋ยวจะกลับกรุงเทพแล้วนะคะ ต้องขับรถอีก ทางไกลอะนะ แต่ก็ ถ้าไม่เหนื่อยมากจะพยายามกลับไป cardio ที่บ้าน แต่โอกาสคิดว่าน่าจะน้อยมากอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ ตอนนี้เดี๋ยวจะพาลูกไปกินข้าวแล้ว แล้วก็คิดว่าเดี๋ยว อาหารเขาดีอะนะ เราก็จะกินด้วยแหละ <laughs> ไม่ก็วันนี้ก็จะไม่ได้ fast อีกแล้ว แต่มันก็เหมือน fast นะ fast ประมาณ 12 ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยเนาะ โอเค ก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูแล้วกันว่ากินอะไรยังไง แล้วก็เดี๋ยวจะอัปเดตผลประกอบการทริปของวันของครั้งนี้ด้วยนะคะ โอเค แล้วเดี๋ยวเรา เจอกัน ไปแหละ ฮัลโหลมาถึงบ้านแล้วนะคะ ก็วันนี้วุ่นวายนิดนึงนะ ก็เลยแบบขับรถด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ย ก็เลยไม่ได้ถ่ายแบบอัปเดตเป็นระยะนะคะ ก็คือตั้งแต่เช้า ขอ wrap up นิดนึง ก็คือกินข้าวเช้าที่โรงแรมนะคะ ตอน7 โมง แล้วก็มากินข้าวกลางวันกับเพื่อนๆนะ ตอนประมาณเกือบบ่ายแล้ว กินเสร็จบ่าย 2อะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็ หนูก็เลยคิดว่าเดี๋ยววันนี้จะ คือไม่ได้กินข้าวเย็นนะคะ ก็คือกินมาในรถนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ย จบประมาณ 4 โมงครึ่ง ก็เลยเดี๋ยวจะเริ่ม fast ไปเลยนะคะ ตอนนี้6 โมงแล้วอะไรเงี้ย ก็เดี๋ยว fast ไปเลย แล้วก็กลับมาใช้ loop ปกติเริ่มกินอีกทีหนึ่งเที่ยงของพรุ่งนี้นะคะ ส่วน กิจกรรมอะไรเงี้ย วันนี้ก็คงก็ไม่ได้ออกกำลังกายแล้ว เนื่องจากว่าแบบเนี่ย6 โมงเพิ่งถึงบ้านเอง แล้วก็โทรมเยินมาก เดี๋ยวจะแบบอาบน้ำเตรียมจะนอนแล้วนะคะ พรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่อะไรเงี้ย คิดว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะถ่าย body check แล้วก็ อัปเดตน้ำหนักอะไรอย่างงี้นิดนึงเนาะแต่ว่า บอกไว้สารภาพไว้ล่วงหน้าเลยว่าแบบวันนี้คือพังมากตามที่เห็นไปในรูปใช่ปะ ก็กินเยอะมากนะคะแล้วก็แบบกินของต้องห้ามไปด้วยคือกินของทอดไปนะคะ <laughs> เยอะอยู่อะไรเงี้ยปลาจาระเม็ดแบบเห็นเป็นอาหารวัยเด็กที่แบบเราชอบมากที่สุดอะไรเงี้ยนะแล้วก็แบบร้านนี้คือแบบทำดีมากอร่อยมากกินไปเยอะมากนะคะแล้วก็แบบ อื่นๆอีกมากมาย <laughs> อ่ะนะ ก็เราก็เริ่มใหม่ได้ทุกวันใช่ไหมคะทุกคนทีนี้เราเหลือเวลาอีก กี่วันนะประมาณ let's say ว่า10วันแล้วกันเนาะ ไม่รู้จะทันไหมอ่ะแต่ก็จะพยายามเต็มที่นะคะเพื่อ รูปที่หวังว่าจะดีจะสวยงามที่สุดเท่าที่เป็นไปได้แล้วกันเนาะ <laughs> แล้วก็เดี๋ยวเราจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆแล้วกันนะว่าเป็นยังไงนะคะรวมถึงแบบ วันถ่ายแฟชั่นไอ้วันที่ถ่ายรูปเสร็จเนี่ยอาจจะแบบทำให้ดูต่อเนื่องไปเลยจากภารกิจนี้แล้วกันเนาะ anyway ก็คือเดี๋ยวตอนนี้ขอไป จัดการข้าวของให้เรียบร้อยก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวยังไงเรามาอัปเดตกันต่อพรุ่งนี้นะคะ ไปแล้วบ๊ายบายค่ะ